โรงเรียนบ้านสันกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1 คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านสันกลาง มีวินัย ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แสด ดำ สีแสดหมายถึง ความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวา ความสนุกสนาน รวมถึงการมองโลกในแง่ดี สีดำหมายถึง ความรอบรู้ หนักแน่น และเข้มแข็ง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการดี มีภาวะผู้นำ คุณธรรมล้ำหน้า ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ประวัติของโรงเรียนบ้านสันกลาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2482 มีนายบุญเย็นสร้อยแก้วเป็นครูใหญ่ โดยอาศัยเรียนอยู่ในวัดสันทรายน้อย ในปี 2485 ได้ย้ายจากวัดสันทรายน้อย มาอยู่ในหมู่บ้านสันกลาง มีนายอินสมสุภาวันเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านสันกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 102 คน แบ่งเป็นระดับประถมวัย 51 คน ระดับประถมศึกษา 51 คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลาง ประกอบด้วยครูราชการจำนวน 4 ท่าน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2 ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน 7 ท่าน ครูชาวต่างชาติจำนวน 6 ท่าน ครูธุรการจำนวน 2 ท่าน แม่บ้านและนักการภารโรงจำนวน 4 ท่าน รวมบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น 24 ท่าน โรงเรียนบ้านสันกลาง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามศักยภาพ ส่งเสริมให้มีการใช้สื่อ นวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม การเล่น การสังเกต การทดลอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสามารถ เต็มตามศักยภาพ และดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข Best Practice ของโรงเรียนบ้านสันกลางคือ Student Learn Bilingual Naturally ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ในรูปแบบ ABEC Model A. Active Learning การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย B. Based on บนพื้นฐาน E. English การใช้ภาษาอังกฤษ และ C. Communication การสื่อสาร Active Learning based on English Communication การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ บนพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครู AMEC โดยการจัดหาครูชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการอย่างรอบด้าน และก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง และได้เข้าร่วมลงนาม MOU ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนารุ่นที่ 2 Partnership School Project 2 เพื่อต้องการให้โรงเรียนมีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เตรียมความพร้อมผู้เรียนสำหรับอนาคต พร้อมกับการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ภายใต้ความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่และชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา อาทิเช่น การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน การเลี้ยงไส้เดือน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเสริมสร้างครู บุคลากร นักเรียนทุกคนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสาธารณะ ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผลสัมฤทธิ์ในปีการศึกษา 2562 ระดับจังหวัดได้แก่ ผลการสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้คะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 89.47 ได้อันดับที่ 5 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมความสามารถทั้งสองด้าน และคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 73.33 ได้อันดับที่ 5 ระดับจังหวัด ความสามารถด้านภาษาไทยอันดับ 1 ระดับจังหวัด ผลการสอบ NT โรงเรียนขนาดเล็กพิเศษ และได้อันดับ 2 ระดับจังหวัด อันดับ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้คะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 64.10 ได้อันดับที่ 4 ระดับจังหวัด ได้อันดับที่ 3 ระดับโรงเรียนขนาดเล็ก จังหวัดเชียงราย และได้อันดับที่ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ได้อันดับที่ 3 ระดับจังหวัด และรายวิชาคณิตศาสตร์ ได้อันดับที่ 8 ระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่ ผลการสอบด้วยข้อสอบปลายปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับกลุ่ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับกลุ่ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับกลุ่ม ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ รางวัลที่ประทับใจ สถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา 2560 ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลผลการประเมินการปฏิบัติงาน ด้านการเงิน การบัญชี ในระดับดี ปีการศึกษา 2563 รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2561 เด็กหญิงปุณณัท เจริญลาภลักษณ์ สอบได้คะแนนระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ 100 คะแนนเต็ม และสอบได้อันดับหนึ่งของหลักสูตร English Program โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ในปีการศึกษา 2561 รางวัลที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ปีการศึกษา 2561 สูงกว่าระดับประเทศ โดยใช้การเรียนการสอนผ่าน DLTV ร่วมกับการเรียนการสอนวิธีอื่น ๆ รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ต้นแบบที่เป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลผู้อำนวยการดีเด่น จำนวนนักเรียนน้อยกว่า 101 คน ประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหาร ประจำปี 2562 รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน ประจำปี 2562 รางวัลโครงการคัดสรรสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2562 ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 และระดับจังหวัดเชียงราย สถานศึกษารางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ในการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2562
พวกเราเราริ้วธงสีแสกดำ จะจดจำพระคุณครูผู้ปราณี เราเพื่อนพ้องพี่น้องรักสามัคคี พวกเรานี้โรงเรียนบ้านสันกลาง